เบสดำพร้อมกับมือขวาที่ hi-hat เป็น quarter note หรือโน้ตตัวดำก่อน แล้วก็จากนั้นอีก 2 ห้องถัดมาเราจะเล่นเป็น eighth note ดูบ้างนะครับ แบบนี้ครับ ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่ชินนะครับ อาจจะลองฝึกกับ hi-hat อย่างเดียวไปก่อนก็ได้แบบนี้นะครับ